สวัสดีครับ พี่น้องประชาชน และพี่น้องสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่าน ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทางผู้บริหารพรรคเพื่อไทย ที่ได้คัดเลือกให้ผมเป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ก่อนที่ผมจะเข้ามาทำงานการเมือง ผมทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์ ช่วง ยี่สิบ กว่าปีที่ทำงานตรงนั้น ผมประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง แต่ในฐานะคนทำงาน ผมยังพบข้อติดขัด ติดระบบ ติดกฎเกณฑ์ในการติดต่อกับหน่วยราชการ ถ้าอยากให้ประเทศไทยดีขึ้นจริง เราต้องเข้าไปแก้ที่ระบบ ทำให้ผู้ประกอบการเดินได้ คนทำมาหากินดีขึ้น ประเทศถึงจะโตครับ แล้ววันนั้น ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตร ก็มาชวนให้ผมเข้าไปทำงานการเมือง ในพรรคไทยรักไทย ผมไม่คิดเลยครับ ตอบรับทันทีครับ เพื่อจะได้มีโอกาสเข้าไปแก้ปัญหาในสิ่งที่ติดขัดให้มันดี จากวันนั้นถึงวันนี้ ตลอดเวลากว่า ยี่สิบห้า ปี ในการทำงานนั้น ผมมีจุดแข็งของผมก็คือการเป็นนักธรรม คือการผลักดันนโยบาย ที่ได้รับมอบหมายให้ประสบความสำเร็จ เป็นรูปธรรม ตามกรอบเวลาที่ได้รับมอบหมาย ตัวผมเองนั้นมี background ทางด้าน engineer ซึ่งถูกฝึกมาให้มีการคิดเป็นระบบ และเมื่อได้รับมอบหมาย ผมเองก็มีความจริงจัง ทุ่มเทเต็มที่เป็นผลให้นโยบาย ที่ได้รับมอบหมายประสบความสำเร็จ ผมขอยกตัวอย่างที่ผลักดันให้นโยบายสำเร็จเป็นรูปธรรมดังนี้นะครับ ตอนที่ผมเข้ามาทำงานกับท่านอดีตนายกทักษิณในสมัยไทยรักไทยนั้น ผมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งขณะนั้นท่านอดีตนายกทักษิณ ท่านเล็งเห็นว่า รัฐบาล มีรัฐวิสาหกิจ ที่ประกอบการในเชิงพาณิชย์ เราควรมีการนำรัฐวิสาหกิจเหล่านั้นเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อจะสามารถตีมูลค่าของรัฐวิสาหกิจเหล่านั้น ได้ตามราคาตลาด จะได้ทำให้นักวิเคราะห์เศรษฐกิจของโลกเห็นว่า รัฐบาลมีทรัพย์สินอยู่ในรัฐวิสาหกิจจำนวนมหาศาล ไม่ใช่เมื่อมองที่ประเทศไทยแล้วจะเห็นแต่หนี้สินไปหมด ในช่วงนั้นเอง บริษัทปตท.เป็นรัฐวิสาหกิจ สังกัดอยู่ในกระทรวงอุตสาหกรรม ผมจึงริเริ่มให้มีการแปรรูป บริษัทปตท.ไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ในที่สุดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ประสบความสำเร็จในการนำบริษัทปตท.เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้ Mark Market Cap ในช่วงที่ นำเข้าตลาดหลักทรัพย์นั้น มีมูลค่าอยู่ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท ปัจจุบัน ท่านทราบไหมครับว่า Market Cap เป็นเท่าไหร่ เก้าแสนล้านบาทครับ ซึ่งเท่ากับหุ้นของปตท.เพิ่มขึ้นถึง แปดแสนล้านบาท ทางกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับกระทรวงการคลังมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นกว่า สี่แสนล้านบาทครับ ซึ่งผมถือว่าผลงานชิ้นนี้ต้องยกย่องให้ ท่านอดีตนายกทักษิณที่ท่านมีวิสัยทัศน์ในนโยบายเรื่องนี้ หลังจากนั้น ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผมก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โดยในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผมก็ได้ดำเนินการให้มีการแปรรูปการท่าอากาศยานไทย ให้ไปเป็นบริษัทมหาชน โดยมีการทำ ไอ พี โอ สัดส่วนผู้ถือหุ้นกระทรวงการคลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รายย่อยและสถาบัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ Market Cap ในขณะนั้นอยู่ที่ หกหมื่น ล้านบาท ปัจจุบัน มีมูลค่า เจ็ดแสนล้านบาทครับ เพิ่มขึ้น หกหมื่นสี่พัน ล้านบาท ดังนั้นมูลค่าที่รัฐถือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเพิ่มขึ้นถึง สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท โดยสรุป การแปรรูปรัฐวิสาหกิจทั้งสองแห่งนั้นทำให้รัฐมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น แปดแสนห้าหมื่น ล้านบาท ท่านทราบไหมครับเงินจำนวนนี้ เราสามารถ นำไปถ้าเราสามารถนำไปให้กับ ครอบครัว ของคนไทย ซึ่งมีอยู่ ยี่สิบ ล้านครอบครัว ก็เท่ากับครอบครัวเราได้ สี่หมื่น บาทนะครับ ถ้าเรานำเงินจำนวนนี้ไปให้ได้ เห็นไหมครับว่ามันมหาศาลขนาดไหน หนึ่งในความภาคภูมิใจที่ผม ตลอดเวลาทำงาน ยี่สิบห้า ปีนั้น คือ สนามบินสุวรรณภูมิ สร้างมานานหลายสิบปี แต่มาจบลงได้ตอนที่ท่านอดีตนายกทักษิณ เป็นนายก และผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ผมได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสมัยแรกนั้น ผมได้ทำงานร่วมกับท่านนายกทักษิณ ในการเร่งรัดการก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิ จนแล้วเสร็จตามกำหนดเวลาและสามารถเปิดบริการ ได้ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าสี่เก้า ใช้เวลาการก่อสร้าง สี่ ปี เก้า เดือน ลบคำวิจารณ์ที่ไม่เชื่อว่าสามารถสร้างได้เพราะเป็นบึงที่เขาเรียกว่าหนองงูเห่า การที่เราสามารถสร้างสนามบินสุวรรณภูมิให้แล้วเสร็จได้ตามกำหนดนั้น ทำให้ประเทศไทย สามารถแข่งขันในการเป็นศูนย์กลางการบินได้ ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว โดยหลังจากที่มีการเปิด สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว ตอนนั้น บริษัทจัดอันดับของโลกได้จัดอันดับให้สนามบินสุวรรณภูมินั้นอยู่ในอันดับสิบของโลกครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างนี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้มีการปฏิวัติรัฐประหาร ไม่เช่นนั้นแผนการพัฒนา ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ คงได้ดำเนินงาน เป็นไปต่อตามแผน และเราคงไม่แพ้สิงคโปร์ฮ่องกง ในการเป็นศูนย์กลางการบินในทุกวันนี้ นับแต่ หลังการปฏิวัติ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไม่ได้รับการพัฒนาอย่างจริงจังตามแผนที่วางไว้ ทำให้คุณภาพการบริการลดลงอย่างมาก สนามบินสุวรรณภูมิ ตกจากอันดับที่สิบของโลก ไปอยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่หลังจากที่ผมเข้ามารับตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมให้ความสำคัญกับการพัฒนาท่าอากาศยานให้เป็นที่ยอมรับในระดับโลก เป็น Aviation Hub ของภูมิภาค ซึ่งจะเป็นตัวจักรสำคัญ ในการพัฒนาท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยผมได้มีการกำกับให้บริษัทท่าอากาศยานไทย ให้นำเทคโนโลยี ที่ได้รับการยอมรับระดับโลก มาใช้ในกระบวนการตรวจสอบผู้โดยสาร ทั้งการเช็คอิน ตรวจค้น และตรวจคนเข้าเมือง ทำให้ระยะเวลาการรอคิว ลดลงจากเดิม ที่เฉลี่ย สี่สิบ นาที มาเหลือเพียง ห้า นาทีเท่านั้น ทำให้การจัดอันดับชั้นของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ขึ้นอย่างก้าวกระโดด จากระดับจากลำดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด มาเป็นลำดับที่ สามสิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุวรรณภูมิไม่ใช่แค่สนามบิน แต่คือประตูขนาดใหญ่ที่เชื่อมไทยกับโลก นักท่องเที่ยวเพิ่ม ธุรกิจบริการคึกคักขึ้น สินค้าส่งออกเดินทางเร็วขึ้น และยกระดับความสามารถแข่งขันด้านโลจิสติกส์ จนไทยขยับบทบาทจากประเทศทางผ่านไปสู่ศูนย์กลางของภูมิภาคได้จริง สุวรรณภูมิคือเมกะโปรเจกต์ด้านคมนาคมล่าสุดที่ประเทศไทยทำสำเร็จ และตลอดกว่า ยี่สิบ ปี มันพิสูจน์แล้วว่าโครงสร้างขนาดใหญ่หนึ่ง ชิ้นนั้นสามารถเปิดประตูโอกาสให้ประเทศได้จริง แต่อย่างไรก็แล้วแต่ สุวรรณภูมิยังต้องพัฒนาต่อ และประเทศไทยต้องเดินหน้าโครงสร้างพื้นฐานอื่นควบคู่กันไป ผมเชื่อว่าคมนาคมนั้นไม่ใช่เป็นแค่เรื่องเดินทาง แต่มันคือภารกิจใหญ่ ที่สุดที่เปิดโอกาสให้ทั้งประเทศ ถ้าเราสามารถทำระบบถนน ระบบราง ระบบการบิน และท่าเรือ พร้อมและเชื่อมกันเป็นโครงข่ายเดียว คู่ ควบคู่ไปกับการ ใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที ในการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานแบบไร้รอยต่อ โดยจะต้องมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอื่นประกอบกันไป อาทิท่าเรือคลังสินค้า และศูนย์กระจายสินค้า ไทยก็จะกลายเป็นจุดเชื่อมการค้าในภูมิภาค สินค้าจากจีนไปอินเดียก็เลือกผ่านไทยได้ สินค้าจากออสเตรเลียไปจีนก็ผ่านไทยได้ ด้านโลจิสติกส์ลดลง ประเทศไทยแข่งขันได้มากขึ้น และเศรษฐกิจจะโตแบบเป็นระบบครับ คมนาคมไม่ใช่แค่พาคนไปถึงที่หมาย แต่พาคนไทยไปถึงอนาคต นี่คือภาพฝันและภาพใหญ่ที่ผมอยากสานต่อ เพราะเมื่อโครงสร้างพื้นฐานดี โอกาสจะไหลไปถึงตัวคนคนตัวเล็ก คนทำมาหากินที่มีทางเลือกมากขึ้น รายได้ดี ชีวิตมั่นคงขึ้น และสุดท้าย คนไทยก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีความสุขได้จริง ซึ่งถ้าพรรคเพื่อไทยได้มีโอกาสกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง เราพร้อมสานต่อภารกิจนี้ทันทีครับ นอกจากภาพใหญ่ที่ผมอยากพาประเทศไปให้ถึง ซึ่งจะเป็นโอกาสสำคัญของคนไทยทั้งประเทศนั้น ผมยังมีอีกสองนโยบายที่จะพร้อมจะสานต่อทันทีครับ คือคมนาคมที่ดีต้องทำให้คนเข้าถึงและเป็นประโยชน์ในด้านอื่นของชีวิตด้วย นโยบายแรกครับ รถไฟฟ้า ยี่สิบบาทตลอดสาย ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนั้นครับ ผมตอนนั้นในฐานะที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการรองรับ ยี่สิบบาทตลอดสาย มีการเตรียมพร้อมในการลงทะเบียนและพร้อมใช้ และเราต้องมีการแก้กฎหมายสำคัญทั้งหมด สาม ฉบับ คือพรบการขนส่งทางราง พรบการรถไฟฟ้า และพรบตั๋วร่วม ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วผมได้ประกาศกับสาธารณชนไปว่าประชาชนจะได้ใช้ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน น่าเสียดายนะครับ นี่ตอนนี้เข้ามาถึงเดือนธันวาคมแล้ว ยังไม่ไปไหนเลยครับ ผมไม่ทราบว่ารัฐมนตรีที่ทำหน้าที่ต่อจากผมนั้นไปทำอะไรอยู่ ถึงไม่ผลักดันเรื่องนี้ อย่างไรก็แล้วแต่ผมยืนยันนะครับว่าภายในสามเดือน ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พี่น้องประชาชนจะได้ใช้รถไฟฟ้า ยี่สิบบาทตลอดสายทันทีครับ และเพื่อให้เส้นเลือดใหญ่ทำงานได้เต็มที่ เราเตรียม feeder เป็นเส้นเลือดฝอย พาคนเข้าระบบราง พร้อมด้วยรถเมล์แอร์สิบบาท ซึ่งปัจจุบันนี้ คนที่จะไปขึ้น รถไฟฟ้าบางส่วนจะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ซึ่งค่าใช้จ่ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยยังแพงกว่า ทางตัวรถไฟฟ้ายี่สิบบาทนะครับเพราะฉะนั้น จะต้องมีการพัฒนาเรื่องของระบบ feeder รถเมล์แอร์สิบบาท นอกจากนั้นครับผมคิดว่าเราจะต้องมีการ พัฒนาในเรื่องของ ระบบ รถเมล์ในปัจจุบันซึ่งเป็นรถร้อน อยู่จำนวนพอสมควร แท็กซี่แต่เดิมก็เป็นรถร้อนหมดตอนหลังก็เป็นแอร์หมดเพราะผมจึงเห็นว่าถ้าเรากลับไปเป็นรัฐบาล เราจะต้องมีการปรับปรุง รถเมล์ทั้งหมดให้เป็นรถเมล์แอร์ โดย โดยจะให้ คนจนสามารถใช้รถเมล์แอร์ได้ในราคาเดียวกับรถร้อนครับ นโยบายที่สอง พร้อมสานต่อทันที คือบ้านเพื่อคนไทย นี่ไม่ใช่แค่ความฝันครับ เราเริ่มเดินแล้ว มีสี่โครงการนำร่องพร้อมดำเนินการ เพื่อพิสูจน์ว่าคนไทยสามารถมีบ้าน ในทำเลที่ดีได้จริง บ้านอยู่ใกล้ระบบคมนาคมใกล้งานใกล้เมือง และที่สำคัญก็คือจ่ายไหว เพราะหัวใจของบ้านไม่ใช่แค่ตัวบ้าน หัวใจของบ้านคือทำเลและทำเลที่ดีต้องเดินทางสะดวกครับ จากสี่โครงการนำร่อง ผมตั้งใจจะขยายไปสู่พื้นที่ศักยภาพทั่วประเทศ ทำให้การลงทุนด้านโครงสร้างคมนาคมระบบราง ระบบการบินท่าเรือ ไม่ใช่แค่พาคนเดินทางแต่เป็นโครงสร้างที่ทำให้คนไทยตั้งหลักได้มีบ้านมีคุณภาพชีวิต จะได้มีแรงออกไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัว และสร้างอนาคตของตัวเองได้จริงครับ พี่น้องพรรคเพื่อไทยครับ คนข้างนอก บอกว่าพรรคเพื่อไทย อยู่ในจุดท้าทาย บอกว่า เราจะไม่สามารถกลับไปอยู่ในจุดเดิมได้อีก แต่ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ เราไม่ได้คิดแบบนั้นครับ เรายังมีไฟ เรายังมีฝัน เรายังมีอุดมการณ์เดียวกัน อยากไปทำงานทำนโยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชนของเราครับ ที่ผมเข้ามาทำการเมืองก็เพราะอยากแก้ไขสิ่งที่ติดขัดให้พี่น้องประชาชนทำงานได้ขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น วันนี้ ผมก็ยังเชื่อแบบนั้นครับ และผมยังเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทย อย่างเต็มเปี่ยม เพราะนี่คือพรรคที่มีทั้งคน ที่มีประสบการณ์จริง และมีคนรุ่นใหม่ที่มีพลังสร้างสรรค์ ทำงานเป็นทีมเดียวกัน มีวิสัยทัศน์ชัดเจนในการพัฒนาประเทศไทยให้เดินหน้า และด้วยความเชื่อมั่นนั่นเอง วันนี้ ผมจึงขออาสาเข้ามารับผิดชอบ งานที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของประเทศไทย ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย เพื่อรวมทุกท่านไปทุ่มเททำงานให้คนไทยทุกคนกลับ ขอให้พวกเรารวมกันยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ครับ